สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับช่อง Boss Bam ชาวนาบ้านๆแดดแดดแห้งแดดคัก อัน มื้อนี้แม่หน่อยมาเลาะน้ำนาครั้งสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนาะ มาเบิง ข้าวเบิงน้ำ อันนี้เป็นข้าวของแม่หน่อยนี่ข้าวเล้าแตกจ้า เดี๋ยวขอกลับกล่องแป๊บนึง นี่จ้า น้ำบ่ทันได้บกพี่น้อง น้ำพ่ออจอแอแจะ <laughs> ก็เลย สูบน้ำ ก้นคลอง พาปลาเขาก้นคลอง จ้า ไปเรื่อยๆพูน พูนจ้าไปหอดเครื่องสูบน้ำพูนเนาะ อัน เขาปีนี้กะ ถือว่าไข่อยู่ แต่ว่าก็บ่ซ้ำปีที่แล้วเนาะเพราะว่าอันแม่น้อยดำห่างแล้วที่นี่นั่น เขาเพิ่นบ่กล้าปล่อยน้ำออก น้ำมันหลายบ่กล้าปล่อยน้ำออกย้านมันแล้งคือปีกายก็เลยอัน ขังน้ำไว้พอขังน้ำไว้บัดเขามันก็เลยบ่แตกกอบัดพี่น้อง พันดำห่างๆซะบัดนี้ เขาก็เลยนี่ล่ะซ้ำซ้ำเห็นนี่ล่ะจ้า นี่ แต่ว่าข้อดีของการดำห่างนี่ก็คือ ข้าวบ่ล่มเนาะ สังเกตเบิ่งเด้อนี่ข้าวแม่น้อยนี่สิบ่ค่อยล่มเลยนี่ เพราะว่าแม่น้อยดำห่าง แล้วก็ เม็ดนี่ก็ค่อนข้างใหญ่นี่พี่น้อง นี่จ้าข้าวเล้าแตก เม็ดก็สิใหญ่ๆอุ้มลุ่มอุ้มลุ่มเนาะ โอ้ยเหงื่อเข้าตาแบบแสบ นี่จ้าพี่น้องเม็ดข้าว ก็สิเม็ดใหญ่ๆประมาณนี้ นุ่มเป็นข้าวที่เหนียวเหนียวแล้วก็นุ่ม แม่น้อยมักกินข้าวนุ่มๆจั่งซี้ล่ะ แต่ว่าอุ่นอุ่นก็บ่ค่อยดีโอ้ปลาปลา แม่ปลาข่อเห็นสองตัวสามตัวล่ะ หน้าดำเนาะพี่น้องก็สิมีปลาแหน่จักหน่อย บ่คือบ่ค่อยคือหน้าหว่านหน้าหว่านนี่ปลาสิบ่ค่อยแก่นเนาะ ฝุ่นฝุ่นอยู่ข้างใน อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งต่อ ปีนี้แม่หน่อยก็ว่าสิคัดพันธุ์ข้าว นี่สูบน้ำออกสูบน้ำออกแล้วนี่ ก่อนสิเกี่ยวแม่หน่อยก็สิคัดพันธุ์ข้าวซะก่อน ตอนคัดก็สิเบิ่งอันว่าฮวงใด อันบ่เป็นโรคเนาะกอใดบ่เป็นโรคตายขาว แล้วก็บ่เป็นอันแบบนี้นี่พี่น้องนี่เชื้อราแนวนี่ นี่นี่เชื้อราดำๆแนวนี้ นี่แม่หน่อยสิบ่เอา ก็คือบ่เอาเบิดกอเลย ถ้าซั่วมันหายากอีหลีก็สิสิคัดเป็นฮวงเป็นฮวงไป แต่ว่า ก็สิเบิ่งซะก่อนเผื่อมีกองาม แต่ว่าส่วนน้อยดอกพี่น้องมันสิอั่น บ่มีข้าวที่แบบว่าเป็นเชื้อราแบบจั่งซี้เนาะ ใส่ละนี่ นี่เม็ดดำดำ แม่น้อยว่าสิเกี่ยวอีกประมาณ ห้ามื้อจ้า ประมาณวันจันทร์มื้อนี้วันพฤหัส อีกประมาณห้ามื้อสิเกี่ยว กะว่าให้น้ำมันอั่น แห้งจักหน่อย อั่น พอดีเม็ดข้าวน่ะก็สิสุกเต็มที่เนาะพี่น้อง อั่นส่ำนี้มันก็ พอเกี่ยวได้อยู่แต่ว่ามันผั้นน้ำหลาย มันยังมีน้ำมีตมอยู่ ก็เลยบ่อยากเกี่ยว อันนี้ก็สิประมาณอั่น ข้าวก็สิประมาณเขาเอิ้นว่าหยังเกาะ อั่น ระยะพับผึ้ง นี่ สามารถเกี่ยวได้ แต่ว่าแม่น้อยก็สิท่าให้แก่อีกจักหน่อย แต่ว่าคันแก่คักหลายก็บ่ดีเด้อพี่น้องมันจะ หักแนวนี้เห็นบ่นี่ นี่ อันนี้ นี่ นี่แก่จัด นี่ข้าวแก่จัดแล้ว ถ้าเราบ่ฟ้าวเกี่ยวฮอดขั้นนี้ ก็สิอั่น ขุดถิ้มโลนถิ้มเนาะ แต่ว่าคิดว่าตัวนี้มันก็สิอาจสิเป็นโรคแบบรวงมันบ่สมบูรณ์ มัน มันหักคอรวงแนวนี้